สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวรถสวยๆ เข้าใหม่ สอง คัน รีวิวคู่ไปเลยเพราะว่าเป็นรถแนวเดียวกัน รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกันนะฮะแต่คนละสีกัน นะฮะ พบกับคันซ้ายมือครับ Honda นะฮะ cbr หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาว นะฮะแล้วก็คันนี้จะเป็นตัวเดียวกันเลย cbr หกห้าศูนย์ F LED นะขอโทษทีรวนไปหน่อยนะ หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันสีดำนะฮะ สองคัน สองสไตล์ นะฮะ ทำไมถึงเรียกว่า สอง สไตล์ ด้วยทรงที่ เอ่อเป็นเอกลักษณ์คล้ายกันอยู่แล้วนะ sport full fairing นะครับ แต่ว่า สอง อารมณ์ก็คือ คันนี้นี่แม่ นะฮะ slip on นะฮะ ปลายโยชิมุระคาร์บอนนะเป็นไง ส่วนอีกคันหนึ่งสายลั่นนะฮะ สายลั่นนะต้องนี่เลยนะฮะ slip on ไทเทเนียมปลายไดโวนะฮะ สองคันนี้รถสภาพพูดง่ายๆว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกคัน และคันนี้สีขาวก็ประกอบไปด้วยของแต่งจะมีชิวหน้า นะฮะ ครอบถังคาร์บอน นะครับ กาดหม้อน้ำนะฮะ balance โช้ค กันล้ม slip-on โยชินะฮะ ท้ายสั้น นะครับ ยางเหลือ นะฮะ โซ่สเตอร์ ใหม่กิฟนะฮะ อ่า ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน โล นะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ปั๊มติ๊กทำงานกัน มือไว เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บหนึ่ง อ่า ให้เห็นเห็นไปเลย จำจำไปเลย โอ้โห รอบตัดเป็นไง รอบตัด รอบตัด นะฮะ ส่วนคันนี้นะครับ สีดำ ไมล์สองหมื่นสอง อ่า สายลั่น อุปกรณ์ตกแต่งก็ ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับ การ์ดหม้อน้ำ slip-on ไทเทเนียมนะฮะ ท้ายสั้น ท้ายไม่สั้นนะก็เรียกว่าท้ายแปะนะ ท้ายแปะอย่างนี้นี่อ่า ท้ายแปะโซ่สเตอร์ ยางกริปนะฮะ สีนี่ดูสีนะ สีเนียนๆนะครับ นะฮะตัวอุดกระจกนะฮะ ก็สำหรับสองคันนี้ สำหรับสองคันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะครับนะฮะลูกค้าผมทุกท่านต้องรู้รู้ใจผมอยู่แล้วเท่าไหร่นะฮะสำหรับรถสภาพนี้สวยๆแบบนี้ท่อแบบนี้นี่เอาไปแสนแปดเก้าคันละแสนแปดเก้าพอนะฮะสนใจทักแชทด่วนนะครับหรือว่าโทรสายตรงได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง ผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ด้วย นะฮะไปก่อนวันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ดูขอบคุณครับ